สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนคงจะเคยได้ยินคำแนะนำนะครับในการดื่มน้ำครับว่าควรจะดื่มน้ำในแต่ละวันให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด แก้ว หรือแม้แต่กระทั่ง แปดถึงสิบ แก้วก็ตามนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากการดื่มน้ำให้ได้จำนวนมากแล้วเนี่ยนะครับ มีคำแนะนำที่นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของการดื่มน้ำให้ถูกวิธีถูกช่วงเวลาด้วยนะคุณบี
ค่ะและแน่นอนว่าอาหารการกินของเราวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการดื่มน้ำนะคะซึ่งนอกจากเรื่องของการดื่มอย่างเพียงพอแล้วทั้งเรื่องของอุณหภูมิของน้ำ
ครับ อืม
จังหวะการดื่มหรือแม้แต่ช่วงเวลาเนี่ยสำคัญหมดเลยนะคะซึ่งก็จะมีผลต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณหมอค่ะออกมาเตือนนะคะว่าหน้าร้อนดื่มน้ำเยอะๆดีก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดดื่มแบบรวดเดียวเนี่ยอาจจะมีปัญหาต่อสุขภาพได้เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ เรามาดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะครับกับข้อเท็จจริงของการดื่มน้ำอย่างเพียงพอครับซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้กำหนดว่าในแต่ละวันครับคนเราต้องดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวเองครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมควรดื่มให้ได้อย่างน้อย แปด แก้วต่อวันแต่ว่าถ้าเกิดหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมควรดื่มให้ได้อย่างน้อยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แก้วและถ้าคนที่น้ำหนักพุ่งขึ้นไปถึง เก้าสิบ กิโลกรัมเนี่ยนะครับก็ควรจะดื่มให้ได้อย่างน้อย สิบสี่ถึงสิบห้า แก้วต่อวันอันนี้สรุปก็คือยิ่งคุณน้ำหนักมากคุณจะต้องดื่มน้ำมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรู้ถึงปริมาณที่เพียงพอกันไปแล้วนะคะอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นว่าร้อนนี้ไม่ควรที่จะดื่มน้ำแบบรวดเดียวเรื่องนี้นะคะนำมาจากบทความระวังเตือนดื่มน้ำเย็นอุณหภูมิร่างกายจะเพี้ยนเอาได้จากหนังสือพิมพ์มติชนนะคะซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยค่ะให้ความรู้ว่าในช่วงฤดูร้อนนะคะร่างกายจะสูญเสียเหงื่อมากกว่าปกติจึงควรดื่มน้ำมากๆประมาณวันละประมาณลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะคะ
ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ควรจะดื่มแบบรวดเดียวนะครับคือดื่มครั้งเดียวแล้วที่เหลือไม่ดื่มเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าควรจะดื่มแบบค่อยๆจิบไปเรื่อยๆที่สำคัญไม่ควรจะดื่มน้ำเย็นดับกระหายแต่ว่าควรจะดื่มน้ำที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกตินะครับทางนี้เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์เลือดอุ่นหากคุณดื่มน้ำเย็นเข้าไปร่างกายจะปรับอุณหภูมิความร้อนขึ้นมาคือยิ่งดื่มน้ำเย็นมากร่างกายก็จะปรับอุณหภูมิขึ้นจนที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการร้อนในได้นะ
ได้ใช่เลยนะคะโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะคะยิ่งไม่ควรที่จะดื่มน้ำเย็นในช่วงที่มีรอบเดือนวันนั้นของเดือนเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะทำให้เลือดเนี่ยเป็นลิ่มรอบเดือนหายบ่อยเกิดฝ้าง่ายปวดหัวง่ายขึ้นนะคะซึ่งก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะมนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะอุณหภูมิเนี่ยประมาณ
ครับ
สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามคุณหมอท่านนี้ยังแนะนำค่ะไปถึงสมุนไพรซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะมีสรรพคุณค่ะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกายโดยใช้น้ำต้มฟางหรือว่าจันแดงนะคะซึ่งมีสรรพคุณบำรุงเลือดนะคะระบายไข้แก้ร้อนในแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นเนี่ยนะคะก็สามารถต้มน้ำใบเตยแทนได้นะคะก็ให้ดื่มแบบไม่ต้องแช่เย็นเพราะว่าจะยิ่งทำให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นร้อนขึ้นนะคะ
ครับ อืมบางคนบอกว่า ใส่น้ำแข็งเยอะๆเลยไปซื้อกาแฟไปซื้อน้ำหวานต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องลดน้ำแข็งลงมาหรือว่าที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่าเนี่ยแหละครับแล้วก็ดื่มกันในอุณหภูมิห้องด้วยนะครับย้ำกันอีกครั้งว่าหน้าร้อนนี้ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องดีที่สุดครับคราวนี้มาดูช่วงเวลาของการดื่มน้ำกันบ้างครับมีข้อมูลที่เราเคยได้ยินกันก็คือว่าต้องดื่มในตอนเช้าหลังจากตื่นนอนหรือก่อนแปรงฟันเลยก็ดี
ใช่ค่ะ อืมจริงๆเนี่ยสรรพคุณอะไรไม่ทราบแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยกันลืมแน่ๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดื่มหลังจากแปรงฟันอาจจะทำนู่นทำนี่จนลืมไปได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายคำแนะนำที่เราเคยได้ยินกันมานะคะถึงถึงแม้ของเรื่องของการดื่มว่าควรจะดื่มก่อนกินอาหาร
ครับ
หลังอาหารหรือว่าระหว่างอาหารแบบไหนดีกว่ากันเรื่องนี้เรามีข้อมูลนะคะมาจากบทความสี่ขั้นตอนดื่มน้ำอย่างถูกวิธีชีวีเป็นสุขเผยแพร่ทางเว็บวิชาการ ดอท คอม นะคะ
เราบอกกันเลยนะครับว่าที่คุณบีบอกมาทั้งสามกรณีเนี่ยนะครับเป็นการดื่มน้ำที่ผิดเวลาทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยคำอธิบายก็คือถ้าคนเรานั้นดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหารน้ำที่ดื่มเข้าไปนะครับมันจะไปเจือจางน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราเมื่อเรารับประทานอาหารตามเข้าไปน้ำย่อยที่เคยเข้มข้นเนี่ยนะครับก็จะกลับเจือจางลงทำหน้าที่ในการย่อยอาหารได้น้อยลงส่งผลทำให้ระบบการย่อยอาหารไม่ดีพอและอาจจะเกิดการหมักหมมในกระเพาะอาหารได้ครับ
อ่าทีนี้พอเกิดการหมักหมมในกระเพาะอาหารก็เกิดพิษในร่างกายตามมาซึ่งมันเป็นสาเหตุของอาการเจ็บป่วยค่ะเช่นเดียวกับการดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารหรือว่าหลังมื้ออาหารแบบในทันทีเนี่ยนะคะก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยทำงานไม่ดีเท่าที่ควรแหมหลายคนถามแล้วจะให้ดื่มตอนไหนดีในบทความระบุถึงวิธีที่ถูกต้องนะคะก็คือถ้าจะดื่มน้ำตอนรับประทานอาหารเนี่ยนะคะควรดื่มแต่ว่าน้อยนะคะไม่มากก็คือไม่เกินหนึ่งแก้วเพื่อให้น้ำย่อยเนี่ยมีประสิทธิภาพในการย่อยอาหารได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ
ครับ อืม แล้วก็ใครที่ชอบดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับค่อยไปดื่มหลังจากที่รับประทานอาหารไปแล้วสามสิบนาทีค่อยดื่มน้ำตามปกติครับเพื่อให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยได้ย่อยอาหารไปบ้างซะก่อนที่สำคัญคือไม่ควรจะดื่มน้ำเย็นจัดเพราะว่าในการย่อยอาหารนั้นต้องใช้พลังแล้วก็ความร้อนในการย่อยอาหารครับซึ่งถ้าเกิดคุณดื่มน้ำเย็นจัดๆเข้าไปทันทีที่อิ่มเนี่ยความเย็นจะเข้าไปดับไฟในกระเพาะอาหารหรือว่าความร้อนในกระเพาะอาหารของเราและเป็นสาเหตุให้อาหารไม่ย่อยเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อผะอืดผะอมอาเจียนหรือแม้แต่กระทั่งร้อนในแล้วก็บวมตามมือตามเท้าของเรานี่แหละครับ
ทีนี้รู้สาเหตุเลยนะคะเพราะตัวเองก็เป็นคนที่แบบชอบดื่มน้ำเย็นทันทีมิน่าท้องอืดบ่อยๆนะคะก็มีหลักการดื่มน้ำอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าปล่อยให้ร่างกายของตัวเองรู้สึกโหยน้ำมากจนเกินไปนะคะก็คือ
อืม ใช่ครับ ครับ
รู้สึกกระหายเมื่อไหร่ดื่มทันทีนะคะยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆกันอยู่ด้วยเขาบอกว่าและที่สำคัญอย่าพรวดพลาดดื่มทีละมากๆเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มภาระนะคะให้ระบบขับถ่ายอย่างไตปอดม้ามรวมถึงระบบท่อปัสสาวะต่างๆด้วยนะคะ